สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับจะมาพูดถึงเรื่องกฎหมายฟ้องชู้นะฮะ นะช่วงแรกศาลรัฐธรรมนูญนะครับมีมติเอกฉันท์ว่ากฎหมายฟ้องชู้ก็คือกฎหมายแพ่งมาตราหนึ่งห้าสองสามวรรคสองขัดรัฐธรรมนูญเพราะมันไม่เที่ยวเท่าเทียมกัน นะสามีไปไปฟ้องชู้ เพศใดก็ได้นะครับเรียกค่าทดแทนได้แต่ภรรยาซึ่งเป็นผู้หญิงไปฟ้องชู้ฟ้องได้เฉพาะผู้หญิงที่เป็นเมียน้อยฟ้องผู้ชายไม่ได้ตุ๊ดเกย์ไม่ได้ดังนั้นกฎหมาย มาตราหนึ่งห้าสองสามวรรคสองจึงขัดรัฐธรรมนูญอันนี้คือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแบบย่อ ต่อมาในวันเดียวกัน ฟ้าไปผ่าที่วุฒิสภามีกฎหมายสมรสเท่าเทียมกันภาษาชาวบ้านนะ แต่ภาษากฎหมายคือร่างพระราชบัญญัติร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายแพ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องความเท่าเทียมกันในการสมรสทั้งกฎหมายครอบครัวและมรดก ผ่านวุฒิสภามีใจความสำคัญเกี่ยวกับ มาตราหนึ่งห้าสองสามวรรคสองคือเรื่องฟ้องชู้กล่าวคือ ไม่มีคำว่าสามีไม่มีคำว่าภรรยาต่อไปนี้ก็มีคำว่าคู่สมรสคู่สมรสสามารถฟ้องคู่สมรสนะเรื่องเป็นชู้เรียกค่าทดแทนก็ได้ฟ้องบุคคลอื่นก็ได้ใครก็ได้ที่เป็นผู้อื่นไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงตุ๊ดเกย์กระเทยอะไรต่างๆทอมดี้ได้หมดครับนะดังนั้น กฎหมายสมรสเท่าเทียมกันนะที่ผ่านวุฒิสภาจึง จึงเป็นไงครับ จึงกำหนดให้คู่สมรสไม่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายข้ามเพศเพศเดียวกันหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยสามารถฟ้องคู่สมรสที่เป็นชู้ได้เรียกค่าทดแทนได้ฟ้องบุคคลอื่นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือข้ามเพศเรียกค่าทดแทนเรื่องชู้ได้สรุปแล้วง่ายๆ การฟ้องชู้ง่ายกว่าเดิม นะครับก็คือฟ้องทั้งล่วงเกินในที่ลับอ่านะนะซุกเมียซุกผัวก็ฟ้องได้ นะครับฟ้องได้หมดเลยตอนนี้นะฮะแต่เดิมเนี่ยถ้าจะฟ้องผู้หญิงเป็นเมียน้อยต้องเป็นการเปิดเผยเท่านั้นในที่ลับฟ้องไม่ได้ฟ้องเฉพาะในที่แจ้งดังนั้นนับจากนี้เป็นต้นไปฟ้องทั้งในที่ลับและที่แจ้งได้ใจไปหลบหลบหลบซ่อนๆกัน นะอ่าก็ฟ้องได้เปิดเผยก็ฟ้องได้ดังนั้น การหาพยานหลักฐานในการฟ้องชู้จึงง่ายขึ้นแค่นี้ครับ เห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้พี่เดด้วยครับ นะครับจุกรูจุกรูนะครับ